ของดิจิทัลครับคุณอนุวัฒน์ครับ
ครับทีนี้มีคนถามเยอะเลยฮะท่านโฆษกครับเนี่ยฮะส่งข้อความมาเยอะเลยไร่ละ500ให้ไร่ละ500ได้เมื่อไหร่ได้เมื่อไหร่
ครับก็ถือโอกาสนี้นะครับ
ครับ
ครม.ได้เห็นชอบในการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในฤดูการผลิตนี้เช่นกันครับโดยจะจ่ายเงินเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับในอัตราไร่ละ500บาทไม่เกินครัวเรือนละ20ไร่
ครับ ครับ อืม
กล่าวคือครัวเรือนละไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ
ใช่ครับ
นี้ก็จะเป็นการจ่ายในเบื้องต้นนะครับวงเงินทั้งสิ้น 28,046 ล้านนี่เป็นเงินจ่ายขาดก็จะเป็นข่าวดีกับพ่อแม่พี่น้องอีกเหมือนกันนะครับว่าในช่วงที่จะต้องเก็บต้องเกี่ยวมันจะเป็นต้องมีค่าจ้างแล้วแต่ในนั้นข้าวที่มีบางส่วนยังเป็นความชื้นยังไม่ได้ที่จะเข้าร่วมโครงการก็อาจจะมีค่าแรงค่าขนย้ายค่าบรรจุเนี่ยรัฐบาลก็มาช่วยนะครัวเรือนละไม่เกิน
ครับ ใช่ครับ
10,000 บาท
ครับ
นะครับพื้นที่ใครจะมากเท่าไหร่แต่ว่าแน่นอนครับรัฐบาลก็ช่วยได้ไม่เกิน20ไร่
ใช่ครับ
ไร่ 500นี่ก็ประชาสัมพันธ์นะครับข่าวดีๆนะ
ครับ
หอกระจายข่าวต่างๆก็จะประชาสัมพันธ์นอกเหนือจากนั้นก็ที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านก็จะเป็นเครือข่ายที่จะเป็นช่องทางข้อมูลข่าวสารดีๆแล้ววันนี้นะครับรายการคุณอนุวัฒน์จัดให้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
ที่ให้ทำให้ ผู้
ครับ
การได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารจากส่วนราชการโดยเฉพาะธกส.ครับ
ครับครับแล้วหลายคนถามเลยได้เมื่อไหร่ครับท่านโฆษกครับ
อันนี้คงอีกน่าจะอีกสักสัปดาห์เศษๆก็เช่นกันฮะรอตัวเลขจากกรมส่งเสริมนะครับว่าทั้งหมดที่ขึ้นทะเบียนไว้
ครับ
สำหรับผู้ปลูกข้าวนี่สักเท่าไหร่ยังไงอันนี้ก็ ไม่สลับซับซ้อนนะครับได้จำนวนรายชื่อ แล้วก็เราก็โอนเข้าบัญชีเลยแล้วก็นัดหมายอย่างที่บอกนะฮะนัดหมายสัก 2-3 ส่วนแล้วท่านก็อาจจะเป็นเดือดร้อนก็ค่อยมาถอนนะครับ
ครับ
การถอนนี่ย้ำเน้นนะครับไม่มีการไปเดินเรี่ยไรหรือไปเดินแจกกันนะครับท่านต้องมาติดต่อทำธุรกรรมกับธนาคารแล้วหรือไม่งั้นก็จากตู้
อืม
ATM ที่ท่านคุ้นชินอยู่แล้วนะครับเพราะเวลามีเงินเข้ามีข่าวดีๆอย่างเงี้ยก็จะมีมิจฉาชีพฮะ
ออกมาเยอะเลย
ที่แอบอ้างบ้างอันนี้ก็ถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์นะครับทั้งหมดเนี่ยรัฐบาลต้องการให้เม็ดเงินทุกบาททุกสตางค์ถึงมือพี่น้องเกษตรกรอย่างครบถ้วนถูกต้องแล้วก็รวดเร็วครับคุณอนุวัฒน์ครับ
ครับ ครับท่านโฆษกครับผมขอถามย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับไร่ละ500ไม่เกินครัวเรือนละ10,000บาทเนี่ยคือจริงๆแล้วตอนนี้ถ้าสรุปคือเรารอตัวเลขที่ชัดเจนของกรมส่งเสริมการเกษตรจากกระทรวงเกษตร
ถูกต้องครับถูกต้อง ครับคุณอนุวัฒน์ครับถูกต้องครับครับ
ซึ่งถ้าตัวเลขจากกรมส่งเสริม
แล้วก็จะรีบดำเนินการนะครับครับ
ครับ ถ้าตัวเลขส่งเสริมกรมจากกรมส่งเสริมมาถึงปั๊บเนี่ยทางธกสประชุมเสร็จปั๊บถ้าจะคาดการณ์คือเดือนพฤศจิกายนนี้500บาทจะได้ไหมครับ
น่าจะได้นะครับน่าจะได้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย อาจจะสัปดาห์หน้าจะมีข่าวดีพร้อมๆกันก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้มีมติครม.รองรับแล้วรอเพียงข้อมูลต่างๆที่กรมส่งเสริมการเกษตรจะมาให้เราธกส.ก็จะทำหน้าที่เหมือนแคชเชียร์นะครับโอนเงินเข้าประสานให้ท่านมารับแล้วก็ยืนยันความถูกต้องสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ข้อมูลเดิมยังมีเพียงแต่อัปเดตกันเท่านั้นเองฮะ
ครับ ครับ ครับ
ว่าครัวเรือนเกษตรกรพี่น้องคราวที่แล้วเยียวยาเกษตรกร3เดือนเดือนละ 5,000 นี่ก็ถือว่าเป็นฐานข้อมูลหนึ่งนะครับแต่อันนี้ต้องไปสัมพันธ์กับ ผู้ที่ลงว่าปลูกข้าวจำนวนข้าวเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาคำนวณเป็นจำนวนเงินที่จะโอนเข้าบัญชีครับคุณอนุวัฒน์
ครับผมสรุปให้ง่ายๆสั้นๆนะครับ500บาทพฤศจิกายนนี้เกษตรกร รอได้เลยถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับครับ
อ๋อนี่แหละฮะหลายคนบอกค่อยสบายใจหน่อยแสดงว่าสัปดาห์หน้าผมก็ต้องมานั่งตามข่าวดี500บาทแล้วก็ขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านโฆษกอีกรอบหนึ่งนะฮะ
อ๋อด้วยความยินดีครับอะไรที่ธกส.จะให้ข้อมูลข่าวสารและก็เพื่อสร้างรอยยิ้มเราก็ต้องการเห็นพี่น้องเกษตรกรทุกๆพืชนะครับอันนี้งวดนี้ข่าวดีของข้าวก่อน
ครับ
ส่วนมันส่วนยางส่วนปาล์มนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทยอยกันเพื่อจะดูแล พี่น้องเกษตรกรให้ สำหรับพืชหลักๆที่
ครับ
ต้องประสบภาวะด้านราคาเนี่ยรัฐบาลเองก็จะเอากลไกของการ ประกัน
ครับ
รายได้แต่เกษตรกรแต่ละประเภทครับคุณอนุวัฒน์ครับ
ครับนี่แหละฮะโอ้โหวันนี้ชัดเจนดีหลายประเด็นตรงประเด็นดีนะครับท่านครับถ้ามีโอกาสนะครับพืชทางการเกษตรตัวอื่นๆที่เป็นพืชหลักต้องขอรบกวนท่านโฆษกธกสอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ อ๋อด้วยความยินดีครับคุณอนุวัฒน์ครับด้วยความยินดีครับ
ครับครับครับตอนนี้ดึกไปหน่อยนะฮะขอบคุณท่านมากนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับครับครับกลับสวัสดีครับกลับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านสมเกียรตินะฮะกิมาวหาเป็นโฆษกของธกส.วันนี้ได้ฟังแล้วถือว่าโอเคนะคุณได้ข่าวดีสำหรับพี่น้องที่ปลูกข้าว ได้ข่าวดีเอาสองเด้งถูกไหมผมอธิบายสั้นๆแบบนี้คนที่จะได้ในเรื่องของประกันราคาข้าวประกันราคาข้าวมีข้อแม้ก็คือว่า1คือคุณเนี่ยต้องขึ้นทะเบียน กับกรมส่งเสริมการเกษตรถูกไหมฮะผมคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจวิธีการไปขึ้นทะเบียนเรียบแล้ว ขึ้นทะเบียนการปลูกข้าวก็คือตั้งแต่1 เมษายน 2563 ถึง 31 ตุลาคม 2563 อันนี้เนี่ยก็อยู่ที่แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันภาคใต้ก็จะ ช้าหน่อยก็คือ 16 มิถุนา 63 ถึง 28 กุมภาพันธ์ คุณไปแจ้งกับกรมเสร็จแล้วเนี่ยว่าคุณจะปลูกข้าวแบบนี้แล้วก็จะเก็บเกี่ยวแบบนี้เก็บเกี่ยวเมื่อไหร่ซึ่งรอบแรกที่คุณจะได้เงินในเรื่องของการประกันราคาข้าวเนี่ยที่มีการเคาะเรื่องของวันชดเชย เกณฑ์การชดเชยมาแล้วเนี่ยก็คือคนที่เก็บเกี่ยวก่อน8พฤศจิกายนคุณได้รอบแรกไปก่อนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ารอบอื่นๆไม่ได้เพราะว่าถ้าคุณไปเกี่ยวหลังวันที่8พฤศจิกายนคุณก็ต้องไปรอรอบที่2รอบที่3รอบที่4แล้วหลักเกณฑ์เรื่องของเงินชดเชยเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าหลักเกณฑ์การชดเชยจะเปลี่ยนทุก7วัน ถูกไหมฮะราคาที่ผมบอกไปในเพจผมเนี่ยมันจะเปลี่ยนทุก7วันเพราะว่าต้องเอา3ส่วนมาผสมกันเรื่องของราคาอ้างอิงของข้าวจากโรงสีจากกรมการค้าภายในอะไรก็แล้วแต่ถูกไหมฮะเอามาแล้วก็มาเฉลี่ยกันก็จะได้เรื่องของตัวเลขชดเชย7วันออกครั้ง7วันออกครั้งก็ต้องรอดูตัวเลขชดเชยทุกวันจันทร์ทุกวันจันทร์ทุกวันจันทร์ว่าจะเป็นยังไงบ้างเรื่องของข้าวประมาณนี้ นะฮะส่วน500บาทเมื่อกี้ท่านโฆษกพูดชัดเจนแล้ว500บาทต่อไร่ แล้วก็ครัวเรือนหนึ่งไม่เกิน 10,000 บาท สัปดาห์หน้า ตอนนี้รอตัวเลขของกรมส่งเสริมการเกษตรที่ระบุว่ามีพี่น้องเกษตรกรกี่คน แล้วพอตัวเลขส่งมาปั๊บธกส.จะพิจารณาแล้วก็เคาะ วันที่จะจ่ายให้500บาทคือครัวเรือนละไม่เกิน 10,000 บาทซึ่งเมื่อกี้ฟังชัดเจนแล้วนะ พฤศจิกายนนี้ มีโอกาสได้แน่นอนสัปดาห์หน้าผมจะตามข่าวดีนี้ให้ ส่วนพืชอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นยางพาราปาล์มน้ำมันข้าวโพดมันสำปะหลัง ก็ต้องรอกัน ไปทีละเฟสนะผมก็จะตามให้ในแต่ละเฟสนะครับข้าวกับ500บาทผมตามให้แล้วเดี๋ยวเหลือยางนะพี่น้องหลายๆคนถามเรื่องยางมาเดี๋ยวผมพยายามจะตามยางให้ว่าตกลงแล้วเนี่ยยางยังไงบ้างเพราะว่าจริงๆแล้วพืช5หลักเนี่ยมติครม.ออกมาหมดแล้วก็รอแค่เอกสารหน่วยงานต่างๆไปสรุปตัวเลขให้ชัดเจนเพราะว่ามันไม่ใช่แค่กระทรวงเดียวเนาะมันเกี่ยวพันทั้งกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงเกษตรแล้วก็ธกส.ซึ่งถือว่าเป็นแคชเชียร์ในการจ่ายตังค์ให้กับพวกคุณมิฉะนั้นแล้วมันก็ต้องค่อยๆพิจารณาค่อยๆประชุมนะครับผมสรุปให้สั้นๆแบบนี้ก็ดีใจแทนพี่น้องชาวนาด้วยเพราะเข้าใจว่าตอนนี้ราคาข้าวต่ำมากราคาข้าวตกต่ำมากนะฮะแต่อย่าลืมนะครับว่าเป็นการประกันรายได้ที่ข้าวความชื้น 15% นะครับ แล้วคุณต้องไปขึ้นทะเบียนนะครับมิฉะนั้นแล้วปีนี้ใครบอกฉันเป็นเกษตรกรใหม่จะทำยังไงไปติดต่อเกษตรอำเภอเกษตรตำบลของคุณแล้วคุณก็ต้องรอขึ้นทะเบียนนะครับชัดเจนนะวันนี้นะถือว่าเป็นข่าวดีผมขออนุญาตให้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นข่าวดี